เรามาดูเส้นทางไปเที่ยวม่อนจองของเราครั้งนี้กันนะครับ เริ่มจากกรุงเทพไปถึงอำเภออมก๋อยก็ ระยะทางประมาณ เจ็ดร้อย กว่ากิโล จากอำเภออมก๋อยเราก็ย้อนมาที่หมู่บ้านมูเซอร์ปากทางประมาณ สี่สิบห้า กิโล จาก บ้านมูเซอร์ปากทางก็มาที่บ้านห้วยปูลิงที่เราจะขึ้นครั้งนี้นะครับ อีก สิบเจ็ด กิโล ซึ่งทั้งสองบ้านเนี่ยเป็นที่เอ่อเป็นสองเส้นทางที่จะขึ้นม่อนจองนะครับ แต่ที่นิยมกันก็คือที่บ้านมูเซอร์ปากทาง แต่ปัจจุบันเนี่ยเขาปิดแล้ว เนื่องจากเกิดเอ่อระบาดโควิดรอบสอง เราก็เลยไปขึ้นที่บ้านห้วยปูลิง ซึ่งเป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาพูดรายละเอียดว่าเอ่อสองบ้านเนี่ยเราเราจะขึ้นกันยังไงนะครับ ตอนขากลับเราก็จะย้อนไปที่เส้นทางเดิมเพื่อไปที่อำเภอฮอด ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะไป ถ่ายรูปกันที่ป่าสนบ่อแก้วของอำเภอฮอดนะครับ แล้วก็เดินทางกลับกรุงเทพนะครับ เรามาดูรายละเอียดสองเส้นทางที่เราจะขึ้นไปเที่ยวม่อนจองกันนะครับ ก็คือเส้นทางแรกก็คือบ้านมูเซอร์ปากทางเป็นศูนย์บริการนักท่องเที่ยว อันนี้เขาเปิดมานานแล้วประมาณ เก้า ปี สิบ ปีแล้ว และกับเส้นทางที่เราจะไปก็คือบ้านห้วยปูลิง อันนี้เปิดมาประมาณเอ่อสามปี ถ้าเราใช้เส้นทางบ้านมูเซอร์ปากทาง เราจะต้องขึ้น โฟร์วีล ประมาณ สิบหก กิโล แต่เมื่อเรามาใช้เส้นทางที่บ้านห้วยปูลิง ก็จะใช้ โฟร์วีล ประมาณแค่ประมาณ สี่ห้า กิโลเองครับ ก็ถึงที่เดินเท้านะครับ จากที่เดินเท้าไปที่ อ่า ม่อนจองนะครับ ก็ใช้ระยะทางประมาณ สี่ กิโล ก็ใช้เวลาประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงนะครับ แล้วแต่คนเดิน เรามาดูว่าการเดินเท้าครั้งนี้ผ่านจุดสำคัญจุดไหนบ้างนะครับ เมื่อเราเดินไปประมาณ สอง กิโลเมตรแรกนะครับ เราก็เจอภูหินช่อนะครับ ก็คือเป็นจุดแรกที่นักท่องเที่ยว อ่า ถ่ายภาพกันนะครับ หลังจากนั้นก็ไปถึงดอยหมาหอบ ดอยนี้ก็คือเป็น เอ่อ เนินสูงชันนะครับ ก็คือถ้าหมาขึ้นก็หอบจริงๆนะครับ ตอนขาไปนะผมเลี่ยงเลี่ยงไปไปทางลัดก็คือไปอ้อมดอยนะครับ เพื่อที่จะไปที่กลางเต็นท์โดยที่ไม่ขึ้นทาง อ่า ดอยหมาหมาหอบนะครับ แต่ตอนขากลับผมก็ลงทางดอยหมาหอบนะครับ เพื่อให้ครบหลักสูตร หลังจากที่เราไปที่จุดกลางเต็นท์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปต่อที่สนามกอล์ฟช้าง อันนี้ก็คือเป็นไฮไลท์อีกที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง อ่า อยู่ใกล้ๆกับจุดกลางเต็นท์นะครับ หลังจากนั้นเราก็ต่อไปที่ไฮไลท์สำคัญก็คือผาหัวสิง ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางก็ประมาณเป็นชั่วโมงเหมือนกัน ก็คิดว่าน่าจะเป็นกิโลเมตรเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นก็อีกประมาณ ครึ่งครึ่งกิโลนะครับ ก็ไปถึง ไปนับนมัสการพระธาตุและ ต่อไปก็คือเป็นผาหัวลิงก็ ไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงจาก พระธาตุนะครับ ซึ่ง ตรงหุบเขาระหว่างพระธาตุกับ ดอยหัวลิง ผมเคยอ่านรีวิวนะครับ ก็คือเป็นจุดกางเต็นท์เหมือนกัน แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขายังให้กางเต็นท์หรือเปล่านะครับ ผมเดินไปแค่นมัสการพระธาตุ เพราะว่าเวลามันมันไม่พอนะครับ เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้ลงก่อน สิบแปดนาฬิกา เพราะว่าจะถึงเต็นท์ระหว่างทางมันจะมืดเดินลำบากนะครับ เราเริ่มเดินทางจากบ้านห้วยปูลิงประมาณ สอง กิโลเมตรนะครับ ด้วยรถโฟร์วีลนะครับ ถึงจุดเช็คอิน เพื่อที่จะเตรียมสัมภาระและเปลี่ยนเสื้อผ้ารวมถึงถ้าใครอาบน้ำทั้งขาไปขากลับก็จุดนี้นะครับ หลังจากออกจุดเช็คอินเราก็เดินทางด้วยรถโฟร์วีลต่อนะครับ โห มันมากช่วงที่นั่งอยู่ในรถเหมือนกับ เราได้ออกกำลังกายไปด้วยนะครับ เพราะว่า ทางมันจะไม่เรียบนะครับ เราก็โคงเคงไปโคงเคงมา แต่ก็สนุกดีครับ ได้ประสบการณ์ใหม่ๆ หลังจากที่เรานั่งรถมาประมาณสัก สี่สิบ นาทีก็ถึงจุดเดินเท้านะครับ เราเดินมาประมาณ หนึ่งกิโลกับ สามร้อย เมตร ก็จะถึงทางร่วมที่ไปบ้านมูเซอร์และห้วยปูลิงที่เราขึ้นมานะครับ ก็แวะทานอาหารเที่ยงตรงนี้เลย จากนั้นเดินมาอีกไม่กี่ร้อยเมตรก็ถึงภูหินช่อนะครับ ไฮไลท์แรกที่ชักภาพกัน และต่อด้วยดอยหมาหอบผมไม่ขึ้นนะครับ ผมเลี่ยงทางลัดไปที่กลางเต็นท์เพราะว่ามันชันมาก นี้เราก็มาถึงจุดกลางเต็นท์แล้วนะครับ ก็ประมาณบ่ายสองแล้วนะครับก็อีก
บรรยากาศที่กางเต็นท์นะครับ
ประมาณบ่ายสามนะครับ เราก็จะเดินทางไปที่สนามกอล์ฟช้างนะครับ ที่จุดกลางเต็นท์นี้ก็เป็น
ตอนนี้คนยังมาน้อยยัง
บริเวณที่มีป่าไม้ร่มรื่นหน่อยนะครับ
มี เต็นท์เท่าไหร่
และก็มี
เดี๋ยวก็มากันชุดใหญ่
ห้องน้ำอันสุดคลาสสิกนะครับ อันนี้นะครับ มีสองห้องด้วยกันนะครับ หลังจากพักผ่อนเล็กน้อยตรงจุดกลางเต็นท์แล้วนะครับ เราก็บ่ายสามเราก็เริ่มออกเดินทางไปที่สนามกอล์ฟช้างนะครับ ทีนี้มาลุ้นกันนะครับ ขึ้นเนินนี้ว่าสนามกอล์ฟช้างเป็นยังไง ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ หลังจากขึ้นเนินมามันกว้างมาก และมีนักท่องเที่ยวที่มาก่อนเราแล้วนะครับ สมกับที่เป็นสนามกอล์ฟช้างจริงๆนะครับ กว้างใหญ่ มาก เห็นเส้นภูเขาตัดกับขอบฟ้าไหมครับ สวยงามมาก และก็มีคนเล็กๆอยู่บนเส้นภูเขาพอดีนะครับ นี่เป็นภาพสวยๆจากมุมต่างๆของสนามกอล์ฟช้างนะครับ เหมาะสำหรับถ่ายรูปที่สวยงามมากนะครับ หลังจากที่ถ่ายรูปจนหนำใจที่สนามกอล์ฟช้างแล้วนะครับ เราก็มุ่งหน้าไป ผาหัวสิงกันนะครับ ก็เดินทางประมาณกิโลกว่าๆนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้ขาตั้งกล้องมาจะได้วะ
อันนี้เราถ่ายภาพ หันหลังมามองสนามกอล์ฟช้างนะครับ หลังจากที่เราเดินไประยะหนึ่ง เรามุ่งหน้าต่อไปนะครับ ขึ้นเนินนี้เพื่อไปที่ผาหัวสิงนะครับ เรามาลุ้นกันว่าเราจะเห็นหัวสิงตอนไหนกันนะครับ หัวสิงเริ่มโผล่แล้วนะครับ หัวสิงเห็นไกลๆแล้วนะครับ นู่นไงครับ แต่ต้องเดินอีกเป็นกิโลนะครับ กว่าจะถึงที่บน
เนี่ยครับเห็นแล้ว
หัวสิงจริงๆนะครับ
หัวสิงเห็นแล้ว
ถ่ายภาพกับหัวสิงภาพหนึ่งไกลๆนะครับ
ตรงนี้ข้างล่างนะครับ อากาศเย็นสบายเลยนะครับ ข้างบนก็อากาศเย็นสบายนะครับ เพราะตอนนี้ก็เกือบสี่โมงเย็นแล้วนะครับ เหนื่อย แต่ก็คุ้มครับ นี่นะครับ หัวสิงแบบเต็มๆเลยนะครับ นะครับ วิวรอบด้าน ปีด
เห็นป่าเห็นเขาเห็นทิวทัศน์ที่สวยงามอย่างนี้
สวยงามมากทิวทัศน์สวยงามมาก
ไม่อยากกลับเลยครับ รวมทั้งอากาศดีมากด้วย
ยอด นี่ครับ หัวสิงสวยมาก อันนี้ถ่ายกลับหลังนะครับ แต่เราจะเดินไปหัวสิงทางนี้นะครับ แล้วก็ขึ้นเนินอีกยอดหนึ่งนะครับ น้องเขาไปแล้วนะครับ เราลองขึ้นเนินนี้ดูนะครับ ผมชอบลุ้นว่าเราจะเห็นหัวสิงชัดเจนขึ้นไปอีกหรือเปล่า มันก็ต้องชัดเจนอยู่แล้วนะครับ เพราะมันใกล้แล้วนี่นะครับ หัวสิงชัดเจนนะครับ
ไม่ได้เอารสชาตินะ
เขาแต่งตัวอยู่หรือเปล่ากลุ่มนึงนะกลุ่มสาวสวยอ่ะ สาวสวยอ่ะ
ดูเหมือนใกล้แต่ไม่ยอมถึงสักทีเล่นเอาหอบเลย หัวสิงใหญ่มากแล้วนะครับ เพราะเราเดินเข้าใกล้แล้ว
ตอนแรกที่เราเห็นน่ะที่เราต้องเดินข้ามเนินนั้นมา
อันนี้คือภาพย้อนกลับหลังที่เราเดินผ่านมานะครับ โหไกลมากเลยนะครับ เหนื่อยมาก
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึง ยอด หัวสิงแล้วนะครับ อันนี้นะครับ เหนื่อย เหนื่อยมากครับ นี่นะครับ ถึงยอดแล้ว มีคนมาถึง ก่อนเราด้วยอ๋อเป็นเจ้าหน้าที่ครับ เป็นเจ้าหน้าที่ เขามารอต้อนรับเรา นี่นะครับ มุมร้อยหกสิบ อ่าสามร้อยหกสิบองศา นะครับ อันนี้เราอยู่บนยอดหัวสิงเลยนะครับ
ที่เราเห็นไกลๆเหมือนหัวลิงนะครับ อันนั้นคือผาหัวลิงนะครับ เราไปไม่ถึงนะครับ เพราะว่าเขาให้ลงเวลา สิบแปดนาฬิกานะครับ แต่เราจะไปที่พระธาตุก็คือก่อนถึงผาหัวลิงนะครับ ดอกไม้แดงๆก็คือกุหลาบพันปีนะครับเป็นไฮไลท์ของที่นี่เหมือนกัน
อันนี้จะเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งของ
เรามาช่วงที่ดอกมันบานพอดีนะครับ
ที่นี่เหมือนกันนะครับ สวยงามมากนะครับ
อันนี้คือวิวรอบด้าน เราถ่ายบนยอดหัวสิงเลยนะครับ
อันนี้ป้าย ป้ายเขาเขียนว่าอะไรนะครับ อ๋อ ยอดสูงสุด นะครับ
มาถึงจุดนี้พลาดไม่ได้ที่จะชักภาพไว้เป็นความทรงจำ เราก็เดินทางไปต่อเพื่อนมัสการพระธาตุเป็นสิริมงคลนะครับ
คือเดินไปได้แต่ว่า
อันนี้นะครับ หัวลิงอยู่ไกลๆเลยนะครับ
เห็นพระธาตุไหมครับ เล็กๆยังอีกไกลนะครับ
ตรงนี้พระธาตุนะครับพระธาตุ ตอนนี้เรากำลังเดินไปพระธาตุนะครับ เราลงจาก เอ่อ เขาหัวสิงห์นะครับ แล้วก็จะไปพระธาตุนะครับ ทางเดินยังกับเขาตัดหญ้าไว้นะครับ ทางเดินสบายมากเลยนะครับ ข้างๆนี้เป็นเหวเลยนะครับ ข้างๆนี้เป็นเหว เห็นไหมครับ สีมันจะต่างกันนะครับ หญ้าข้างบนกับ เอ่อ พื้นข้างล่างมันยังเขียวๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ สวยงามมาก แต่วันนี้เราคงจะไม่ได้ไปที่ผาหัวลิงตรงนั้นนะครับ แต่เราไปตรงนี้เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาที่อยู่บน เอ่อ เขาหัวสิงเขาบอกว่าต้องลงไม่เกินหกโมงนะครับ อันนี้นะครับ
อุ้ย
นี่นะครับ มาใกล้ถึงแล้วนะครับ เรามาใกล้ถึงแล้วนะครับ พระธาตุ เห็นไหมครับ อย่างกับเขาตัดหญ้าไว้ให้เราเดินนะครับ แต่จริงๆไม่นะครับ มันเป็นภูเขาหญ้า หญ้าเตี้ยด้วยนะครับ ถึงแล้วนะครับ เรามากราบนมัสการพระธาตุกันนะครับนี่นะครับ เขาหัวลิง แต่พอมาดูฝั่งนี้มันจะไม่ค่อยเป็นเหมือนหัวลิงมากสักเท่าเท่าไหร่นะครับ ไม่เหมือนกับตรงนู้นนะครับ อันนี้นะครับเราชมพื้นที่ด้านล่างนะครับ ชมพื้นที่ด้านล่างนะครับ สวยงามมากนะครับ ไกลๆแล้วมาที่หัวลิงนะครับเราได้มานมัสการพระธาตุแล้ว
อันนี้เอาแบบกลางๆเลยเนาะ
เราขึ้นจากพระธาตุมา อ่า พระอาทิตย์กำลังจะตกแสงเริ่มสวยแล้วนะครับ เหมาะที่จะถ่ายรูปมากเลย เห็นไหมครับ วิวทิวทัศน์สวยงามมากนะครับ
อากาศก็เริ่มเย็นด้วย
ช่วงเดินกลับพระอาทิตย์ยังกำลังสวยเลยนะครับ ใกล้จะตกแล้ว นะครับ กลับจากพระธาตุนะครับ กลับพระธาตุ กำลังจะขึ้นหัวสิง นะครับ กำลังขึ้นหัวสิงตรงนู้นนะครับ ขากลับนี่เหนื่อยเลย ทางเดินแม้ว่าจะเริ่มมืดนะครับ แต่ก็ไม่น่ากลัวเพราะว่าข้างทางนะครับ เป็นหญ้าเตี้ยๆ ทำให้เรามองเห็นอะไรชัดเจน ก็ไม่ค่อยน่ากลัวนะครับ น่ากลัวแต่เหนื่อยอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้หกโมงกว่าแล้วนะครับ เราลงจากหัวสิง อากาศดีมากเลยนะครับ อากาศเย็นๆนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงที่พัก มืดหรือเปล่า แต่เราได้เอาไฟฉายมาแล้วนะครับ คือเราลงจากหัวสิง เจ้าเจ้าหน้าที่บอกว่าไม่เกินไปหกโมงเย็นนะครับ เราก็ลงมาหกโมงพอดีเลย ตอนตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ นะครับ เริ่มมืดแล้ว นะครับ นี่นะครับ เริ่มมืดแล้ว แต่ก็ยังพอมีกลุ่มหลังเราอยู่นะครับ ทีนี้ แต่เราก็เอาไฟฉายอะไรมาเรียบร้อยแล้วนะ มืดก็ไม่กลัวแล้วนะครับ เดี๋ยวถ้ามืดระหว่างทางผมจะถ่ายให้ดูอีกครั้งนะ
ตอนนี้ก็มืดแล้วนะครับ แต่เราเดินทางมาใกล้ถึงเต็นท์แล้วนะครับ ตรงสนามกอล์ฟช้างมืดมากเลยนะครับ แต่ผมมีไฟคาดหัว ไฟฉายคาดหัวอยู่นะครับ มองเห็นทางได้สบายเลยนะครับ
ถ่ายกลางคืนไป
แต่มาตื่นเต้นนิดนึงตอนที่เข้าป่าเพื่อจะไปที่กลางเต็นท์นะครับ
ไหน ไหน
เจองูสามเหลี่ยม
ไฟอ่ะ
ไหนไม่เห็นเลย
นี่ไงนะเลื้อยไปนู่นน่ะ
พี่เห็นไหมหน้ามันเลื้อยอยู่นั่นน่ะ
ถ่ายเห็นนิดเดียวไม่กล้าถ่ายใกล้เดี๋ยวมันฉกเอา อันนี้คือบรรยากาศเช้าของรุ่งอีกวันที่เรากำลังจะกลับนะครับ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตอน เจ็ดโมงก็ได้ไปถ่ายที่สนามกอล์ฟช้างอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะกลับวันนี้นะครับ แต่ถ้าจะเดินไปที่ผาหัวสิงคงไม่ไหวอะฮะ เพราะถ้าจะไปผาหัวสิงเราต้องตื่นตั้งแต่ประมาณตีห้านะครับ เพราะว่าไปกลับมันต้องใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง
กูทำไมวะเนี่ย
เห็นข้างล่างไหมครับ บางช่วงก็มีหมอกด้วยนะครับ เป็นทะเลหมอกอยู่ด้านล่างนะครับ
ไอ้นี่หัวอีเจน ขนาดนั้นเลยพี่ผมเพิ่งรู้เนี่ย
มันมันไม่ได้มีเยอะนะแต่มันมันมันก็มีเพราะว่าเลเวลพวกนั้นน่ะ แต่มันเป็นโตเยอะ
สู้แสงอาทิตย์ยามเช้าหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็เจ็ดโมงแล้วครับ สนามกอล์ฟช้างจริงๆ ใหญ่จริงๆครับ แสงลำไรขอบฟ้าสวยมากนะครับ มีทะเลหมอกอยู่ด้านล่าง วันนี้เช้าก่อนกลับนะครับ ก็มาสนามกอล์ฟอีกครั้งหนึ่งมาเยี่ยมเยียนนะครับ เพราะว่ามันใกล้กับที่พัก วันนี้นะครับ ตอนเช้า พระอาทิตย์เห็นไหมแสงลำไรกำลังจะขึ้น อันนี้ขากลับแล้วนะครับ เดินเร็วมากเลย เพราะว่าจะได้รีบกลับไปอาบน้ำ นี่นะครับ มาคนเดียวเลยครับ ทิ้งเพื่อนฝูงเลย ตอนนี้ที่มาทริปด้วยกัน มาคนเดียวเลยครับ อันนี้ก็คือบางช่วงมันก็เป็นป่านะครับ เราเดินไปบางช่วงก็เป็นป่า แต่ตอนที่ใกล้ใกล้ถึงนะครับ ก็จะเป็น ภูเขาทุ่งหญ้านะครับ แต่นี่เราเดินทางกลับแล้ว จะเป็นป่าอย่างนี้อย่างเดียวเลยนะครับ จนถึงที่เรา รถโฟร์วีลมารอนะครับ <laughs> ตอนนี้เหนื่อยมาก
ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามมาถึงตอนนี้ ฝาก ซับสไครบ์ ช่องผมด้วยนะครับ